ในปัจจุบันนี้ชีวิตเราต้องพบเจอกับปัญหาอุปสรรคต่างๆมากมาย ปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่การงาน ความไม่แน่นอนของชีวิต ปัญหาเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายที่สูงกว่ารายได้ ปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กับคนรอบตัว ปัญหาเหล่านี้ ทำให้เราหนีไม่พ้นกับความวิตกกังวล ความเครียด การมีปัญหาสุขภาพจิต ปัญหาเหล่านี้ต้องการการรักษา การเยียวยา การบรรเทาความทุกข์ วันนี้เราจะพูดเกี่ยวกับ 5 แนวคิด ปรัชญาสโตอิก ที่สามารถนำมาใช้เปลี่ยนแปลงชีวิต ให้ดีขึ้นได้ มีความสุขมากขึ้น มีจิตใจที่เข้มแข็งพร้อมรับมือกับสิ่งต่างๆ ปรับปรุงพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้น และมีคุณธรรมมากขึ้น ก่อนอื่น เรามาดูก่อนว่า ปรัชญาสโตอิกนั้นคืออะไร ปรัชญาสโตอิก คือปรัชญาโบราณถือกำเนิดโดยนักปรัชญาชาวกรีก ต่อมาเมื่ออาณาจักรโรมันเรืองอำนาจ ชาวโรมันก็รับมันมาศึกษา และปรัชญาสโตอิกก็กลายเป็นปรัชญาสายหลักของชาวโรมัน ปรัชญาสโตอิกเกี่ยวกับการใช้ชีวิตอย่างมีสติ ด้วยการยึดมั่นในคุณค่าที่น่าพึงพอใจ ไม่ว่าจะเป็นความกล้าหาญ ความอดทนอดกลั้น การมีวินัยในตัวเอง ความเยือกเย็น ความอุตสาหะ การให้อภัย ความเมตตา และความอ่อนน้อมถ่อมตน ปรัชญาสโตอิก สอนวิธีการใช้ชีวิตที่มีความสุขสูงสุด และลื่นไหลไปตามกระแสชีวิตอย่างราบรื่น รวมทั้งการประคับประคองสติ ในยามประสบ กับความยากลำบาก วันนี้เราจะพูดถึง 5 แนวคิดปรัชญาสโตอิก ที่สามารถนำมาใช้เปลี่ยนแปลงชีวิตเราให้ดีขึ้น และมีความสุขมากขึ้นกันนะครับ 1. รับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างได้ผล มีสติในการตอบสนองออกไป ไม่ปล่อยตัวไปตามอารมณ์ มองสถานการณ์อย่างเป็นกลาง การไม่ถูกครอบงำโดยอารมณ์ เราบอกกับตัวเอง เราลอยตัวเหนืออารมณ์ เตรียมตัวเพื่อรับมืออย่างมีประสิทธิภาพกับทุกสิ่งอะไรก็ตามที่ชีวิตโยนเข้าใส่ เรารับมือได้อย่างดี ก็ต่อเมื่อเรามีความยืดหยุ่นทางอารมณ์ ไม่ปล่อยให้อารมณ์มาปั่นหัวเรา ข้อ 2 ยอมรับความจริงและจดจ่อไปยังสิ่งที่ควบคุมได้ ความเก่งกาจของนักเล่นโป๊กเกอร์นั้นขึ้นอยู่ที่ว่าเขาต้องเล่นให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะมีไพ่ในมือ คืออะไร เพราะสุดท้ายคนที่ชนะไม่ใช่คนที่มีไพ่ที่ดีที่สุด แต่คือคนที่เล่นไพ่ได้อย่างดีที่สุดต่างหาก เราควรยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะดีหรือร้าย และสนใจสิ่งที่คุณมีอำนาจควบคุมมันและทำมันให้ดีที่สุด 3. สิ่งที่ขวางเส้นทางจะกลายเป็นหนทาง ในทุกๆความท้าทายมีโอกาสเติบโตซ่อนอยู่เสมอ ถ้าเราตระหนักถึงเรื่องนี้ เราก็มั่นใจได้ว่าสิ่งที่ขัดขวางเราไว้ สิ่งที่ทำให้เราถอยหลัง สิ่งที่ทำให้เราต่อสู้ดิ้นรน แท้จริงคือสิ่งที่เพิ่มพลังให้เราต่างหาก เราเตรียมใจที่จะพบกับความยากเย็นไว้ล่วงหน้า และรู้ว่ามันคือสิ่งที่ทำให้เราได้ฝึกฝีมือ 4. เตือนตัวเองถึงความไม่แน่นอนของสรรพสิ่ง การเปลี่ยนแปลงเป็นกฎของธรรมชาติ สรรพสิ่งเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ชีวิตเป็นเรื่องชั่วคราว ดังนั้นเราจึงย้ำเตือนตัวเองไว้ว่าในไม่ช้าสิ่งต่างๆของเรา คนที่เรารักจะพัดผ่านเลยไป จงเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับสิ่งต่างๆ โดยไม่ยึดติดและไม่อาลัยอาวรณ์ 5. เราเป็นผู้รับผิดชอบต่อชีวิตที่มีความสุขของตัวเอง เรามีส่วนในการรับผิดชอบต่อความสุขของตัวเองมากๆพอกับชีวิตที่ไร้สุข สถานการณ์ภายนอกหรือผู้อื่นอาจจะมีอำนาจที่ส่งผลให้ชีวิตเราว่าเราจะมีชีวิตอย่างไร แต่มันไม่ได้มีอำนาจในการทำลายชีวิตคุณ มีเพียงคุณคนเดียวเท่านั้นที่สามารถทำลายชีวิตตัวเอง ด้วยการบ้าบอไปกับสิ่งต่างๆ ที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ เราต้องแน่ใจว่าความสุขของเราขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกให้น้อยที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ และพุ่งความสนใจไปยังสิ่งที่ควบคุมได้ และพยายามรับมือกับสถานการณ์ที่พบเจอให้ดีที่สุด และนี่คือ 5 แนวคิดปรัชญาสโตอิก ที่สามารถนำมาใช้เปลี่ยนแปลงชีวิตเราให้ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณที่รับฟังและติดตามครับ